ไปดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะ กรณีของแม่บ้านท่านหนึ่งอายุ สี่สิบสี่ ชื่อคุณสมพิษบุญทัน เป็นแม่บ้านไปร้องขอความเป็นธรรม หลังจากที่ถูกนายจ้างที่ชื่อว่านายโสจิวัฒน์ โรจนะศิลปิน บอกว่าคือเอาชื่อของเธอเนี่ยไปใช้ธุรกรรมไปทำธุรกรรมตั้งแต่ปี ห้าแปด ค่ะ มูลค่าความเสียหายเนี่ยร้อยกว่าล้านนะคะ เมื่อวานนี้ก็เลยต้องไปพึ่งคุณสงกรานต์คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ค่ะ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมพาไปร้องทุกข์ขอความเป็นธรรมนะคะ ตัวคุณอัจฉริยะก็เปิดเผยเรื่องราวค่ะ บอกว่าปี ห้าสิบ คุณโสจิวัฒน์ซึ่งเป็นนายจ้างเนี่ยประสบปัญหาทางธุรกิจกลายเป็นบุคคลล้มละลาย
ก็เลยมาขอใช้ชื่อคุณสมพิษเนี่ยนะครับที่เป็นลูกจ้างเนี่ยนะครับไปทำธุรกิจแล้วก็เปิดบัญชีธนาคารบอกว่าชื่อตัวเองเนี่ยติดแบ็คลิสต์ทำไม่ได้ก็เลยมาใช้ชื่อลูกจ้างแทนเนื่องจากว่าคุณสมพิษเนี่ยเธอไม่มีความรู้เรื่องธุรกิจรวมทั้งเธอบอกว่าเธอจบการศึกษาเพียงแค่ชั้นป สี่ ก็เลยทำให้อ่านเอกสารที่นายจ้างคือนายโสจิวัฒน์เนี่ยเอามาให้อ่านไม่ละเอียดทุกครั้งนะครับแต่ว่าตัวเองไม่ไม่เซ็นก็ไม่ได้เกรงว่าเดี๋ยวไม่เซ็นเดี๋ยวจะตกงานจากนายจ้างก็เลยเซ็นเซ็นไปจนเมื่อ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาปรากฏว่ามีหนังสือเรียกนางสาวสมพิษหรือคุณสมพิษเนี่ยในฐานะห้างหุ้นส่วนจำกัดธิรวัฒน์วัฒนะกับพวกรวมเจ็ดคนไปสอบสวนในข้อหาร่วมกันปลอมเอกสารราชการและใช้หรืออ้างเอกสารราชการปลอมที่ใช้ในการประมูลงานก่อสร้างเมืองพัทยาแล้วก็ร่วมกันเสนอราคาเพื่อให้ประโยชน์แก่ผู้หนึ่งผู้ใดมีสิทธิ์ทำสัญญานะครับคือเป็นการปลอมเอกสารราชการนั่นเอง
ซึ่งตัวคุณอัจฉริยะเองเนี่ยสงสัยว่าน่าจะมีคนมีสีอยู่เบื้องหลังหรือเปล่านะคะ รวมถึงการปลอมแปลงเอกสารน่าจะทำกันแบบเป็นขบวนการอย่างน้อยๆเจ็ดคนค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะให้มีการรื้อคดีนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไม่ให้มีการตรวจสอบลายมือชื่อของคุณสมพิษแม่บ้านป สี่ คนนี้ด้วยเนี่ยนะคะ ว่าทำผิดจริงตามที่ ดี เอส ไอ มีความเห็นสั่งฟ้องจริงหรือไม่นอกจากนี้เนี่ยยังไปเจอว่าจริงๆคุณสมพิษเนี่ยมีรายชื่ออยู่ในเอกสารราชการอื่นๆอีกนะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังถูกทาง ดี เอส ไอ พิจารณาคดีรวมกว่า สิบ คดีค่ะ ตัวคุณสมพิษเนี่ยยืนยันว่าไม่ได้ทำความผิดใดๆทั้งสิ้น เป็นแค่แม่บ้านจบป สี่ มาจากบุรีรัมย์ที่ผ่านมาทำงานให้นายจ้างคนนี้มาปีกว่าไม่เคยได้รับเงินค่าจ้างนะคะ ฟังเสียงคุณสมพิษแม่บ้านค่ะ
คือหนูไม่ได้เป็นคนทำอะไรตรงนี้หนูไม่ได้มีส่วนรู้เรื่องตรงนี้เลยค่ะหนูอยากขอความเป็นธรรมให้ท่านผู้ใหญ่ช่วยหนูเมตตาหนู เพราะว่ายากจนแล้วก็ ไม่ไม่รู้ว่าเขาเอาไปทำอะไรกับหนูบ้างอะค่ะ เอ่ออ่านไม่เก่งค่ะก็คือบางเขาก็บอกว่าให้เซ็นก็คือเซ็นให้เขาอะค่ะ คือถามว่ากลัวไหมกลัวค่ะกังวลค่ะแต่เขาเป็นนายจ้างหนูกลัวตกงานความรู้มีนะ ความรู้มีน้อยกลัวตกงานค่ะ
อืมก็ต้องตามกันต่อนะครับแต่ว่าล่าสุดทางโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดเรือโทสมนึกเสียงก้องก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับคุณสมพิศนะครับแล้วก็จัดทำหนังสือไปยัง ดี เอส ไอ ให้พิจารณาคดีเพื่อส่งไปยังสำนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษพิจารณาเรื่องนี้อีกครั้งแล้วครับ
นี่เดี๋ยวตามกันดูนะคะ ถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยก็คือเธอก็จะต้องได้รับความเป็นธรรมค่ะ เพราะว่าเธอไม่รู้หนังสือนะคะ แล้วก็มาทำงานกับนายจ้างก็ถูกหลอกให้เซ็นชื่อไป แล้วก็กลายเป็นผู้ต้องหาเลยในหลายคดีด้วยกันค่ะ